ไปซื้อก็ต้องตัดน้ำครับท่านผู้ชมครับ อาจจะเป็น 20 60 90 หรือว่า 92 ครับ หรือว่า 29 ก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีคนโทรมาว่า ตายอดขายฝันกิน ตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้
อ๋อมีคนโทรมาหาปู่เหรอครับ
บ่ฝันจักเทื่อเลย
โอ้ครับครับ
เขาว่าตายอดขายฝัน
ครับ
ก็เลยว่าอ้าว เฮาบอกคนในความฝันเฮาฝันว่าจังสั่นว่าจังซี่
ครับ
แต่กลับมีคนว่าเฮาขายฝัน จริงๆแล้วผมก็ไม่เคยขายฝันนะว่าแต่ต้องได้เท่านั้นเท่านี้ผมจะเล่าความฝันให้ฟังผมก็ไม่เคยพูดนะ
ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคม 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็จะ มาเล่าความฝันของปู่ยอดให้ฟังนะ ขอบคุณเคยอีสานใต้ แล้วก็ขอบคุณปู่ยอดมากนะคะ ที่เล่าความฝันให้ฟังนะคะ ในความฝันของปู่ยอดก็คือ มีคนโทรศัพท์มากริ๊งกริ๊งกริ๊งนะคะ มาหาปู่ยอดนะคะ ปู่ยอดก็อาจจะต้องรับสายนะคะ ไม่งั้นก็คงจะไม่รู้นะคะ ว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะ เพราะปู่ยอดเล่าให้ฟังแต่ว่ามีคนโทรศัพท์มาบอกว่า ปู่ยอดเนี่ยเดี๋ยวนี้ขายฝันกินแล้วเหรอ ในฝันเป็นอย่างนั้นนะคะ ปู่ยอดเล่าให้ฟังแบบนั้น ดร.แต๋วก็มาจินตนาการนะคะ ว่ามันก็จะต้องมีเครื่องโทรศัพท์นะคะ ถ้าเป็นเครื่องโทรศัพท์มือถือสมัยนี้ก็ ต้องมีเครื่องของคนส่งแล้วก็เครื่องของคนรับนะคะ ก็คือทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ แล้วทีนี้การโทรศัพท์มันก็ต้องมีกริ๊งกริ๊งกริ๊งเนาะเราก็เล่าให้หมดให้เลยนะ เล่าให้หมดเลยเนาะแล้วทีนี้มันมีการพูดคำว่า ปู่ยอดตอนเนี้ยหายอะไรนะขายฝันกินแล้วเหรอคำพูดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยสบอารมณ์นะคะ <laughs> มันเป็นคำพูดแรงไปนะคะแรงไปนะคะแรงไปนะคะคำพูดว่าขายฝันกินเนี่ยบางคนก็ พอได้ยินฟังได้ฟังแบบนี้นะก็อาจจะไม่ค่อยพอใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำแรงนะคะทำไมต้องเป็นคำแรงก็เป็นเพราะว่ามันเกี่ยวกับแรงนะคะ พลังงานมันเกี่ยวกับแรงงานนะคะ มันจะเกี่ยวกับแรงงาน เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับ คำพูดแรงๆนะคะ มันเป็นคำศัพท์ไงมันเป็นคำศัพท์นะคะ เพราะว่าเขาบอกใช้โทรศัพท์ไงการขายฝันเนี่ยมันเป็นเรื่องของคำศัพท์นะคะถ้าพูดไม่ดีก็ไม่สบอารมณ์นะฉันตบปากแกแน่เลยนะคะอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันหมายความว่าอย่างนี้ มันมีสองนัยยะไงพอมันมีสองนัยยะสองแง่นะคะสองแง่สามแง่ไอ้สองแง่นะคะไม่ต้องไม่ง่าม เป็นเรื่องของสองแง่ในทางที่แบบถ้าพูดในทางที่ดีก็ได้นะคะ แต่พูดในทางที่แบบถ้าใช้น้ำเสียงที่ไม่ดีไม่ค่อยถูกอารมณ์นะคะ มันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะเอ้ยเหมือนแบบเยาะเย้ยถักถางอะไรประมาณนั้นนะคะ ในเรื่องนึงแต่อีกอย่างก็คืออ้าวมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าขายฝันกินเนี่ยมันหมายความว่า แต่ละคนน่ะ มันยากนะที่จะมาขายฝันกินกันได้เนี่ยนะเพราะว่าความฝันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ถ้าไม่มีบุญจริงๆจะฝันไม่ได้นะคะเขาบอกอย่างนั้นนะคะมันจะเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะคะเครื่องแรกเลยนะคะโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะเครื่องแรกก็คือที่ถูกผลิตแล้วก็มาแสดงให้เห็นนะคะก็คือพ.ศ. 2516 นะคะก็คือเมื่อ49 ปีที่แล้วแล้วทีนี้ถ้าพูดคำว่า ขายฝันกินเนี่ยถ้าไม่สบอารมณ์ก็เขาหมายความว่าพูดแรงพูดแรงก็หมายถึงจะไปสื่อถึงเรื่องแรงงานแรงงานก็คือวันที่1พฤษภาคม 2517 นี่เองจะเกี่ยวกับแรงงานนะคะพูดแรงงานเข้าอย่างนี้นะคะก็เกี่ยวกับความถี่นะคะกับความถี่ก็คือ พอมีโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยมันหมายถึงอย่างนี้มันหมายถึงว่าถ้ามองย้อนกลับไปนะคะกว่าที่จะมีโทรศัพท์ใช้ได้นะคะก็ต้องมีการก่อตั้งบริษัทนะคะและบริษัทก็คนก็ต้องแบบเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมีการติดต่อกันนั่นอันนี้แบบโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะคะนั่นแหละค่ะเขาหมายถึง ไอ้ความเจริญความเปลี่ยนแปลงนั้นนะหมายถึงอย่างนี้หมายถึงว่ามันทำให้ก๊าซในโลกเราเนี่ยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันเพิ่มปริมาณความร้อนขึ้นนะคะเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับคนงานที่จะต้องผลิตของนะคะแล้วก็วัตถุต่างๆก็จะต้องถูกทำลายเพื่อนำมาใช้นะคะแล้วก็มันก็ต้องมีการกระจายรายได้อะไรของมันเยอะไปหมดเลยนะคะเขาหมายถึงพลังงานแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือจากเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีโทรศัพท์ใช้นะมันก็ยังไม่ได้ใช้กันนะคะแต่พอตอนหลังมันมีโทรศัพท์ใช้มันก็มีพวกดาวเทียมนะคะมันก็แบบมันก็ นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะเลยทำให้แบบเหมือนภาวะเกิดภาวะโลกร้อนนะคะ มันมองไปทำนองก๊าซเรือนกระจกมากกว่านะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากสมัยดั้งเดิมนะคะที่เราไม่เคยมีโทรศัพท์มาใช้แล้วก็มีการมาใช้นะคะแล้วทีนี้มันก็เรื่องของเขาหมายถึงแบบนี้ด้วยเขาหมายถึงว่า เกี่ยวกับสุนทรภู่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสุนทรภู่เนี่ยท่านเป็นคนที่ เป็นเชคสเปียร์ของประเทศไทยเลยนะคะเกิดวันที่ 26 มิถุนายน 2329 เสียชีวิตก็คือ 2398 นะคะ นะคะแล้วทีนี้ทำไมถึงรู้ว่า เป็นเรื่องของขายฝันกินแล้วทำไมรู้ว่าเป็นสุนทรภู่ก็เป็นเพราะว่าในกวีของท่านกวีก็เขียนไว้นะคะว่า เกี่ยวกับลำพันพิราบลำพันพิราบก็หมายถึงว่าเวลาท่านสุนทรภู่ฝันแล้วเนี่ยท่านก็จะรีบมาจดบันทึกไว้เลยนะคะจดบันทึกอย่างเช่นมันมีคำ ในบทของลำพันพิราบก็คือว่า สุนทรธรรมคำประดิษฐ์นิมิตฝันมีคำว่าฝันแล้วใช่ไหมคะมีคำว่าฝันแล้ว เพิ่งพบเห็นเป็นวิบัติมหัศจรรย์ จึงจดวันเวลาด้วยอาวรณ์แน่เห็นไหมคะเขาหมายถึงนี่เลยนะคะที่พูดคำว่า ขายฝันกินน่ะนี่ก็คือเขาหมายถึงสุนทรภู่นะคะเขาหมายถึงเลข26นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คือการแปลความฝันนะคะ แปลตามเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกหรือไม่ออก แต่ที่สำคัญคือที่รู้ก็คือเรามีความรู้แน่นอนเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เลข 26 ค่ะ เลข 26 แล้วเลข 26 เนี่ยก็จะต้องไปรวมกับเลข 4 นะคะ แล้วแต่จะจัดว่าจะจัดให้มันอยู่ 4 6 2 2 6 4 แล้วแต่เธอนะคะ แล้วแต่คุณโจรจะตัดสินใจนะคะ มันแล้วแต่คุณโจรเลยนะคะ จะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่ของคุณโจรเลยนะคะ